สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การจัดการขยะครับ ขยะ ไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอย ขยะทั่วๆไป หรือจะเป็นขยะ มีพิษ ขยะที่ ย่อยสลายไม่ได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเน้นเรื่อง ขยะมูลฝอยครับที่เป็น ภาคครัวเรือนของเรานี่แหละ ซึ่งจะเป็นขยะจาก เศษอาหารครับ ซึ่งเศษอาหารเนี่ยถ้าเราทานไม่หมดแล้วนะครับ แล้วปล่อยให้เขาเน่าบูด จะก่อให้เกิดก๊าซที่เป็นพิษ นะครับเป็นก๊าซที่ก่อให้เกิดความร้อน ในชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ มากมายเลย ทีนี้เราจะมาจัดการกับเศษอาหารยังไงครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธี พาเพื่อนๆไปดูครับว่าจะมีวิธีการจัดการขยะ ง่ายๆอย่างไร ครับผมจะให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นอุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็จะมี กระจาดไว้เล็กๆสำหรับคัดแยก เศษอาหารกับน้ำก็ออกไป ตัวนี้ก็จะเป็น ตะกร้าสำหรับที่จะรองรับเศษอาหาร นะครับ แล้วอันนี้ กะละมัง จะเอาไว้สำหรับรองรับ น้ำจากการหมักเศษอาหาร จะได้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ วิธีทำกันเลยครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบ อุปกรณ์กันนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้รองรับเศษอาหาร เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย จะให้มีลักษณะ การรองรับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับว่า จะต้องทำกันยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เรามีแล้วก็คือกะละมัง แล้วก็ตะกร้า นะครับที่จะรองรับเศษอาหาร สิ่งที่จะต้องเตรียมเพิ่มเติมนะครับก็คือ ไม้ นะครับเป็นไม้อะไรก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับ พาดวางไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่อนสั้นๆอีก2อันนะครับเพื่อที่เอาไว้ล็อก ครับ ไว้ล็อกแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ไม้เนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เพื่อที่จะให้วางตะกร้าได้อย่างมั่นคง แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ ผม จะใช้ cable tie ยาวอยู่ประมาณสัก 15 เซน ผมไม่ได้ใช้เชือก นะครับ ที่ผมใช้ cable tie เพราะว่ามันเป็น PVC มันจะทนต่อ ความชื้นและก็กรด จากเศษอาหารได้ดีนะครับ ก็เลยใช้เป็น PVC จาก cable tie นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเลยนะครับ มาดูกันทีละขั้นตอน เราก็จะเอาไม้นะครับ มาวางบนกระมังลักษณะนี้นะครับ ให้พอประมาณแล้วก็เอาตะกร้า มาทดลองวางดูครับ ว่าอยู่ในล็อกไหมนะครับ ให้ตะกร้าเนี่ย ให้ก้นตะกร้านะครับ วางอยู่บน ไม้อย่างมั่นคงนะครับ เพราะว่าเมื่อเราวางใส่เศษอาหารลงไป นะครับ มันก็ จะมีทั้งความชื้น มีทั้งความชื้น มีทั้งน้ำหนัก อยู่บนตะกร้านี้นะครับ ตัวไม้นี่จะต้องมั่นคง เพียงพอนะครับ ผมก็จะได้ลักษณะนี้ละ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ cable tie รัด นะครับ ทีละจุด เดี๋ยวผมเอาตะกร้าออกก่อน แบบนี้เลยครับ รัดแล้ว ครับ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ ตะกร้า ที่จะใส่เศษอาหารนะครับ แล้วก็มีกะละมังรองรับ น้ำ นะครับ น้ำที่เรา ให้ความชื้นกับเศษอาหารก็จะร่วงลงมาอยู่ข้างล่างในกะละมังไปที่เรียบร้อย นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้อุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรา ไปดูวิธี การทำ ปุ๋ยนะครับจากเศษอาหารทีละขั้นตอนว่าเราจะมีวิธีการ ทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ตะกร้าใบเล็กๆนะครับ ที่เราจะนำมาไว้กรองเศษอาหาร เพื่อแยกน้ำออกจากตัวเนื้อเศษอาหารนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะนำ ตัวเนื้อเศษอาหารนะครับ ที่ไม่มีน้ำแล้วเนี่ย นำไปวางไว้ในตะกร้าที่เราจะทำเป็นปุ๋ยหมักครับ เศษอาหารที่เราจะ นำ มาทำปุ๋ยหมักนะครับ เราจะ วางเศษอาหารไว้ตรงกลาง เราจะไม่ให้ ไปโดนขอบของตะกร้านะครับ พูดง่ายๆว่า เราจะใช้พื้นที่ในแต่ละชั้นเนี่ย เพียง3 ใน 4ของตะกร้าเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้ว เราก็โรย ทับด้วยขี้วัวครับ เพราะขี้วัวตัวนี้จะเป็น จุลินทรีย์ให้กับตัวเศษอาหารนะครับ หลังจาก ที่เรา โรยขี้วัวเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำใบไม้ มาปิดทับขี้วัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเน้นใบไม้เนี่ยให้อยู่ ริมๆนะครับริมขอบของตะกร้า เพื่อที่ว่า ในการ ทิ้งเศษอาหารครั้งถัดไปเนี่ย จะได้ไม่ไป ร่วงหล่นอยู่ ลงไปข้างล่างนะครับ พอเรามีเศษอาหาร ในวันถัดไปนะครับเราก็เอามาใส่ ตรงกลาง นะครับโดยเน้นที่จะให้อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ให้ถึงขอบ ของตะกร้านะครับ เพราะว่า เศษอาหารเมื่อ มันสามารถมองเห็นได้เนี่ย แล้วขี้วัวเนี่ยไม่สามารถไปปกปิดได้ นะครับ ก็จะทำให้ แมลงวันเนี่ยมาตอมได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามใส่เศษอาหารเนี่ย ให้มันอยู่ภายในตะกร้า นะครับ ให้อยู่ภายใน ใบไม้ที่เราใส่รองพื้นเอาไว้นะครับ แล้วเราจึงโรยทับด้วย ขี้วัวเป็นชั้นๆ เราจะทำแบบนี้นะครับ ทุกๆครั้งที่เราใส่เศษอาหาร นะครับ พอเราใส่เศษอาหารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ โรยด้วยขี้วัวนะครับ หลังจากที่เรา โรยด้วยขี้วัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จนมิดเศษอาหารนะครับ เราก็จะนำใบไม้ มาวางไว้รอบๆของตะกร้านะครับ เราก็จะเน้นไว้ที่รอบๆ เพื่อ ป้องกัน แมลงวันนะครับ ที่จะ เข้ามาตอม หรือแล้วก็ป้องกันเศษอาหารที่จะอาจจะ เลยขอบมาร่วงหล่นลงไปข้างล่างได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาหารให้กับพวกแมลงวัน เราก็จะพยายาม เน้นป้องกัน เศษอาหารไม่ให้ แมลงวันที่เขามองเห็นหรือมีกลิ่นเล็ดลอดออกมานะครับ ซึ่งกระบวนการ ย่อยสลายเนี่ย เราก็จะได้ขี้วัวนะครับ แล้วก็ได้ความชื้นจากน้ำ นะครับ เป็นตัวย่อยสลาย มันก็จะทำให้เศษอาหารของเราเนี่ย ไม่มีกลิ่นนะครับ พอเศษอาหารของเราไม่มีกลิ่นโชยออกมาเนี่ย แมลงวันก็จะไม่มานะครับ ก็จะไม่มารบกวน นะครับ น้ำที่ผ่านการกรองจากชั้นใบไม้ ขี้วัวและก็เศษอาหารนะครับ ถือว่าเป็น ปุ๋ยจานด่วนสามารถนำไปรดต้นไม้ได้ทันทีครับ